รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาจากนี้ไปต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตร กับเรื่องราวหนึ่งที่เราจะพาท่านมาค้นหาบุคคลที่ทำการเกษตร โดยเขามีคนต้นแบบ มีคนที่มีประสบการณ์ในการ ปฏิบัติมาก่อน ในขณะเดียวกันเขาเองนั้นอาศัยเรื่องราวหนึ่งเอามาเปรียบเทียบ เคียงกันแล้วปรากฏว่าเวลานี้ ต้นทุนเขาสูงขึ้นแต่ผลผลิตลดลงสภาพดินเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อมโทรม และทำให้ต้นพืชเขาเนี่ย ไม่ได้ผลผลิตตามต้องการ ขณะเดียวกันบุคคลใกล้ตัวเขาทำอีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของคำว่าใช้ธรรมชาติเข้าช่วย นึกถึงเรื่องของคำว่าอินทรีย์นึกถึงคำว่าชีวภาพปรากฏว่าผลผลิตเขา เพิ่มขึ้นมากมายแต่ต้นทุนเขาถูกลงทำอย่างไร บุคคลคนนี้จะมาเล่าให้เราฟังครับเราถือว่าเขาเป็นอีกหนึ่งในเซียนเกษตรที่ปลูกอ้อย และสิ่งที่เขาได้นั้น จากประสบการณ์ของคนข้างตัวเขานี่เอง เป็นบุคคลที่เป็นคนต้นแบบให้เขา สิ่งนี้ครับ ทำให้เขารู้สึกได้ว่าวันนี้สภาพดินที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะเขาหันกลับมาปรับปรุงบำรุงดินด้วยสารอินทรีย์แล้วทำให้สภาพของต้นอ้อยของเขาเจริญเติบโตอายุเพียง3เดือน แต่ได้ต้นมาขนาดนี้ ได้ความงอกงามได้ความสวยสดของใบอ้อยขนาดนี้ เขาพอใจเกิดความแตกต่างจากอดีตที่เคยทำมาเขาคาดหวังว่าการทำครั้งนี้ผลผลิตเขาต้องได้มากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน วันนี้ครับเราจะไปพบและพูดคุยกับเขาคุณไพรประวัติ อยู่ที่บ้านโพนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านพร้อมไหมครับที่จะไปติดตามเรื่องราวของคุณไพรประวัติกันแต่อย่าลืมนะครับ ท่านต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าปุ๋ยอินทรีย์หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอท่านจดไว้นะครับ มีเวลาเมื่อไหร่โทรศัพท์เข้ามาจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกกล่าวแนะนำเรื่องราวดีๆให้กับท่าน หากวันนี้ท่านพร้อมเดี๋ยวเราไปติดตามเซียนเกษตรกันแต่อย่าลืมนะครับชมรายการเซียนเกษตร ท่านต้องชมให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงครับ ครับกับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรวันนี้เรามากันอยู่ที่บ้านโพนอยู่ที่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเซียนเกษตรของเราท่านหนึ่งครับต้องบอกว่าเขาคร่ำวอดอยู่กับเรื่องของการปลูกพืชไร่ และเน้นเหลือเกินว่าจากอดีตที่ผ่านมานะเขาใช้ทุกวิถีทางในการที่จะทำให้พืชไร่ของเขาเจริญเติบโตและได้ผลผลิตในการเก็บเกี่ยวไปขายแต่จนแล้วจนรอดปรากฏว่าต้นทุนที่ลงไปไม่คุ้มกับผลผลิตที่เก็บได้ เวลานี้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิด และเริ่มหันกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์ทางด้านอินทรีย์ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของปุ๋ย วันนี้หยิบเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรใส่ลงมาในแปลงปลูกของเขาผลออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันดีกว่านะครับกับคุณประวัติ สิคิรินนะครับ อยู่ที่บ้านโพนของเราแห่งนี้นะครับอยู่ตรงนี้กันเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาคุณประวัติ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าชื่อเล่นๆชื่
ชื่อไพรครับ
อไพรเรียกคุณไพรเนาะ
นะ ครับ
จะได้ดูรู้สึกสบายๆ
ครับ
<laughs> คุณไพรปลูกอ้อยอยู่กี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้นะครับ
ครับ
ที่แปลงนี้ เฉพาะแปลงนี้นะครับ
เฉพาะแปลงนี้
8 ไร่ครับ
8 ไร่นะครับแล้วตั้งแต่ทำอ้อยมาทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
15 ปีครับ
15 ปีก็คือสืบทอดจาก คุณพ่อคุณแม่มา
ไม่ครับผมแม่ไม่ได้ทำ
ลุยเองเลย
ครับ
ว้าวแล้วไปเอาต้นฉบับไปเอาแบบอย่างจากไหนครับเนี่ย
ชาวไร่จากอุดรฝั่งอุดรมาเช่าที่แถวนี้ก็ดู ทำต่อจากเขา
โอ้หมายถึง ต้นแบบก็คือคนต่างจังหวัด
ใช่ครับคนอุดร
มาเช่าที่
ครับ
แล้วเขามาปลูกอ้อย
ใช่
เราก็ดูเขา
ตอนนั้นผมยังปลูกมันสำปะหลังอยู่
แล้วสิ่งที่เราเห็นที่เขาทำนะครับยังไงครับเขาทำยังไง
เขาก็ทำแบบธรรมดาธรรมดา ก็ ใช้ปุ๋ยเคมีส่วนมาก
ครับ
ก็แทบไม่เห็น
ฝัง
ไม่ฝัง
ไม่ฝังด้วยโรยเลย
โรยแล้วก็ไถกบใช้ควายแต่ก่อน
แล้ว โอ
ไม่ใช่ค้วาย
แล้วก็เอา
ตอนมาก็เป็นควายเหล็ก
นะ
<laughs> ควายหนังเลยนะแต่ก่อนควายจริงๆเนี่ยไถกบเลยแล้วก็มาต่อมาก็เป็นควายเหล็ก
นะ เนาะ นะ ครับหลังจากนั้นก็เอาท่อนอ้อยวาง
ใช่
ก็เห็นเราก็เห็นนี้มาตลอดเลย
เห็นทุกขั้นตอน
แล้วผลผลิตตอนนั้นดูเราดูว่าเขาดีไหม
<laughs> ก็ ตอนนั้นก็ดีนะเพราะว่าดินสภาพดินยังโอเคอยู่ดินยังดีอยู่
อ๋อ
แต่ไม่กี่ปีแค่10 ปีนี้ดินแบบ จากดินที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
เสื่อมลงมา ต่ำกว่า 50% ลงมาเลย
เห็นได้ชัดเลย
ชัดมาก
จากผลผลิตที่ออกมา
ใช่
โอ้ครับถามนิดนึงว่าอันนี้เป็นอ้อยใหม่หรืออ้อยตอครับ
นี่อ้อยใหม่ครับ
นี่อ้อยลงใหม่เลย
ใช่ครับ
จากครั้งที่แล้วที่เก็บเกี่ยวไปล่าสุดก่อนจะปลูกครั้งนี้
ครับ
ได้ไปเท่าไหร่ครับผลผลิต
ต่อไร่เหรอครับ
ต่อไร่
ไร่ละ10 ตัน
10 ตัน
ครับ
ค่าความหวานสักเท่าไหร่ครับ
ข้าวหวานประมาณ13
โอ้ยังได้อยู่
คืออีสานนี่จะหวาน
ดินถือว่าดินยังโออยู่
ดิน แล้วก็เป็นอ้อยปลูกปลายฝนอายุมันจะเยอะไง
โอ้
15 เดือน 14 15 เดือน
ก็คือเขาเลี้ยงไว้นานหน่อย
ใช่ครับ
ค่าความหวานก็ยังโอเคอยู่
ครับ
แล้ว ต้นทุนกับไอ้ที่เราขายไปนี่เป็นไงครับ
ต้นทุนของขายก็พออยู่ได้แต่มันกำไรน้อย
พออยู่ได้ นะ คือแทบจะไม่คุ้มกับที่เราเหนื่อยไป
<laughs> ใช่ครับ
ลงแรงลงอะไรต่ออะไรไปเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ แล้ววันนี้เราบอกว่าปลูกแปลงใหม่ชุดนี้เนี่ย
ครับ
เราเปลี่ยนวิธีไปแล้วเล่าให้ฟังหน่อยครับมันคืออะไรยังไง
ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองพื้นนะครับ
อืม
แล้วก็ ไถกลบ
ครับ
แล้วก็ ปลูก พอมันขึ้นมา3 เดือนก็ดูดีดูเขียวดีนะครับ
อ่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจน
เปลี่ยนแปลงเยอะชัดเจน
โอ้จากเดิมถ้า3 เดือนเหมือนกันแบบนี้สภาพเป็นไงครับคุณไพรลอง
ตอนก่อนมันจะเหี่ยวแล้วก็แต่ต้นไม่โตขนาดนี้ครับ
โอ
ต้นไม่สูงขนาดนี้
้ โอ้โหแต่นี่เห็นอย่างนี้ใบตั้งสวยขนาดนี้
ครับ
พอใจไหมครับ
ก็พอใจ
<laughs> รู้อย่างนี้ใช้ตั้งนานแล้วบอกนะ
ครับ แล้วก็มั่นใจว่าอนาคตมันก็ดินคงจะไม่เสื่อมเร็วนะผมมั่นใจตรงนี้มากกว่า
<laughs> อืม ครับอันนั้นคือ
เพราะว่ามันน่าจะ เอาได้ต่อดีกว่านี้ดีกว่าที่แล้วมาครับ
อืม อืมปกติเคยทำกี่ตอฮะสมัยที่ทำมา
บ้านผมนี้ ไม่เกิน2 ต่อ
2 ตอนี้ต้องไถทิ้งแล้ว
ไถทิ้งครับ
คือไปไว้ตอ3นี่ก็ไม่คุ้ม
ยิ่งทุกวันนี้แค่ต่อเดียว
ว้าย
<laughs> จริงๆครับ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดแปลงนี้อยู่ริมถนนแบบนี้ด้วยเนาะ
ต่อเดียว ครับ
แล้วถ้าใครถามบอกโอ้ยของผมเนี่ยตอ4โอ้โห
<laughs>
สงสัยติดป้ายข้างแปลงได้เลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> โฆษณาได้เลย
ได้
ถามว่าวันนี้ กระบวนการวิธีการเนี่ยมันยุ่งยากหรือมันลำบากลำบนกว่าไอ้คือที่เคยทำมาไว้กับการที่เรามาทำเรื่องของอินทรีย์เนี่ย
โอ้ไม่ยุ่งเลยครับ ก็ทำเหมือนเดิมทำเหมือนกับที่ ใช้เคมีแต่ทีนี้เรามาหันเอาอินทรีย์ใส่เลย
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองไม่มีอะไรไป
แต่ส่วนหนึ่งหลายคนก็บอกว่าโอ้ ใช้อินทรีย์เหรอมันช้ากว่ามันจะโตกว่ามันจะเขียวนู่นนี่นั่นอะไรเป็นไหมครับ
<laughs> ไม่ ที่ดีขึ้นเนี่ยราคามันลดต้นทุนด้วยราคามันถูกกว่า
โอ้
<laughs> ถูกกว่าเคมี
<laughs> เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่
อ่า ใช่ครับ
นะเรื่อง
ก็ทุนของเรานะครับอันนี้นะถือว่าเป็นทุน
เราใส่ลงไปมากก็จะกระถมลงไปก็จมลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแต่นี่กลายเป็นว่ามันค่อยๆเบาลงเบาลง
ใช่ อ่า
อันนี้คุณไพเคยถามไหมว่าถ้าเขาทำอินทรีย์เหมือนอย่างที่คุณไพกำลังทำอยู่ปัจจุบันเนี้ยผลผลิตเขาจะออกมาได้สักเท่าไหร่แล้วคุณไพคาดหวังในแปลงของเราสักเท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้ว ผมถามคนที่เขาใช้ก่อนไง
อืมอืม
เขาบอกว่าปีที่แล้วมันเนี่ย ที่ว่าชื่อพ่อเล็กเนี่ย
อ่ะ
อ้อยตอเขาได้ไร่15 ตันนะ
อ้อยตอ
ครับ
ยังได้15 ตัน
แล้วเขาเปรียบเทียบให้ดูแปลงข้างที่ใช้อินทรีย์ล้วนๆกับของเขานี่เขาใช้เคมีล้วนๆ
ครับ อ่า
กับใช้อินทรีย์นี่ อ้อยตอเขาได้เลย15 ตัน
โอ้โห
แต่เขาก็ไม่ได้ใช้ อินทรีย์อย่างเดียวมีเคมีปิดนิดหน่อยท้ายๆนะครับ
ครับ อ่า ก็คือเราก็ไม่ได้บอกว่าปฏิเสธเคมีทั้งหมด
ใช้ไม่ปฏิเสธก็ต้องผสมนิดๆมีครับ
ถูกไหม ก็ต้องมีบ้าง บางทีธาตุอาหารบางอย่างพืชมันต้องการก็ต้องเติมเคมีลงไป
ใช่ แน่นอนครับ
แต่ว่าถ้าเราลดลง
ครับ
ต้นทุนเราก็ลดด้วย
ยังกะว่าจะได้ตอสามอยู่แปลงที่ตัวอย่างที่ผมเรียนแบบนั้นถามเขาดูนะที่ว่าพ่อเล็กนะครับ
เนาะ เนาะ
นะ ผมเลยติดใจตรงนั้นผมก็เลยหันมาทำดูก็
ทั้งหมดที่ปลูกเอาไว้เนี่ยมีอ้อยอย่างเดียวหรือมีพืชอื่นด้วยครับ
ค่อยอย่างเดียวครับ
อ้อยอย่างเดียว
ครับ
ตรงนี้8 ไร่
ครับ
ทั้งหมดปลูกกี่ไร่ครับ
400 ไร่ครับประมาณ
อีกทีนี้อะไร
400 ไร่ครับ
400 ไร่
ครับ
อุ้ยผมนึกว่า40 ไร่
400 ไร่แต่บ้านผมนี่มันจะเป็นแปลงเล็กแต่เป็นเยอะแปลงหลายๆแปลง
อ๋อมีจำนวนแปลงเยอะ
ครับโต
รวมๆแล้ว400ไร่
ครับมันเป็นแปลง 30 ไร่มั่ง20
ถ้า
กว่าไร่10 ไร่มันเป็นแปลงเล็กครับเป็นพืชแปลงเล็กไม่แปลงใหญ่
เหรอ แล้ว แล้วตอนนี้เอาปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรลงไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ลองพื้นไปชุดแรกแล้วก็ตอนนี้กำลังฝังปุ๋ยรอบสองนี่แหละครับกำลังก็เริ่มฝังเพิ่งจะเริ่มฝัง
ครับ นะ ใช้ไปกี่ไร่แล้ว
ไอ้ฝังเริ่มฝังนี่ประมาณ100 ไร่
ได้ไป100 ไร่แล้ว
ฮะ100 ไร่
โอ้โห ตั้งใจจะใช้ทั้งหมดเลยไหม
ก็ตั้งใจจะใช้สักสองฝังสักสองรอบใช้ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย 400 ไร่เนี่ยนะ
ครับ ครับทั้งหมดเลยครับแล้วก็จะฝังอีกรอบนึง
สุดยอดมาก เราเชื่อนะครับว่าวันนี้ในแง่มุมความคิดแบบนี้เนี่ย
สองรอบ
คุณไพรสำเร็จแน่นอน
ครับ
แล้วก็สามารถเป็นแปลงตัวอย่างให้ชาวบ้านเห็นได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ รายการเซียนเกษตร ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับข้อมูลดีๆแบบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักจะถูกเหมือนกระแสะกระแสะอยู่เรื่อยเลยว่าเอ๊ะคนที่ลุงชัยเอามาคุยด้วยเนี่ยหน้าม้าหรือเปล่ามาพูดให้รายการอย่างงู้นอย่างนี้ไหมครับถามจริงเราเคยรู้จักกันไหมครับ
ก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้
<laughs> เพิ่งเจอกันวันนี้แหละครับ
เพิ่งเจอกันเนาะ ไม่ได้มาพูดเพื่อให้รายการดูดีหรือมาเชียร์กันเองอย่างนั้นไหมครับ
ไม่ครับไม่
ถ้าคนจะแวะมาดูมาได้
ได้
อยากจะมาพูดมาคุยได้ด้วย
ได้ให้คำแนะนำเสมอ
ถ้าเขา ให้คำแนะนำได้เลย
ครับ
ถ้าเขายังไม่สะดวกมาให้เขาโทรคุยได้ไหม
ได้
เบอร์อะไรครับคุณไพครับ
ครับเบอร์โทรครับ081ครับ053 4793
โอ้เยี่ยมเลยครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือ หัวใจเกษตร ที่หันกลับมาทำเรื่องของอินทรีย์ ในแปลงของตัวเอง400 ไร่ตั้งใจจะทำทั้งหมด เราฟังแล้วก็ชื่นใจว่าจากนี้ไปเนี่ยนะครับผืนแผ่นดินอย่างน้อย400 ไร่ตรงนี้ จะมีลมหายใจคืนลงไปจะมีคนช่วยผมตอบแทนบุญคุณแม่พระธรณีด้วยการละลด เรื่องของสาร เคมีลงไปเอาละครับวันนี้รายการเซียนเกษตรขออนุญาต ตอบแทนน้ำใจกับข้อมูลดีๆกับคุณไพรด้วยลูกปลามังกร <laughs> ปกติคุณไพรได้แม่มันตัวโตๆเนาะ
ครับ
50 โลวันนี้ขออนุญาต มอบลูกตัวสัก5 กิโลก่อนเผื่อใครอยากจะได้เอาไปทดสอบทดลองใช้ถ้าเขายังไม่เชื่อเนาะก็ลองเอาไปใส่พืชเล็กๆดูก่อน
ครับ ครับ ครับ
ดีแล้วค่อยลงแปลงกันอ้าวขอปุ๋ยหน่อยมาแล้วนี่แน่นี่แหละครับ นี่คือลูกปลามังกรของเรา 5 <laughs> กิโลกรัมนะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณไพรมากๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ